วันนี้ตาลองจะมานา ตาลองมาดูนานะจะเกี่ยวข้าวแล้วจะเดินโชว์ให้ลูกชายดูนะดูนะพ่อจะเดิน พ่อเริ่มเดินได้แล้วอ้อยเดินนานเนี่ยเดี๋ยวจะเกี่ยวข้าวแล้วจะมาเดินให้ดู เดินไป เดินนะเดินเดิน หันเดินแล้วนะ เจ้าไปยางผลงาน เจ้าก็ยางไปอยู่ไกล พอยางเห็นเนี่ยเสียขาวนะ เดินนะครับวันนี้มานา มาดูนาจะมาเกี่ยวข้าว มาหัดเดิน ปีหน้าบุญบั้งไฟปีหน้า บุญบั้งไฟปีหน้าสิฟ้อนได้แล้ว บอบอบอใส่เนี่ยปกติเรียกเนี่ยต้องขั้นเล็กเนี่ยบ่ บัดนี้ ต่อไปจะพอใส่เดี๋ยวแบกเอาเลยแบกแบกเลย ไปแล้วไปแล้วครับเดินแล้ว ที่เดินได้เพราะว่า เรา เรากินอาหารเสริม กินอาหารเสริมมาหลายยี่ห้อแล้ว ถ้ากินแต่ยาหมอมันก็ดีแต่มันไม่เสริมเราต้องเสริม กินครั้งแรก กินยี่ห้ออะไรไม่อยากบอกหรอก ถ้าอยากรู้ว่า ตาลองกินยี่ห้ออะไรมาถามได้เลย คนที่เป็นเส้นเลือดในสมองตีบ ว่ากินยากินอาหารเสริมเพราะอะไรมาถามแล้วจะบอก อาหารเสริมที่ดีจะบอกนะ แต่ตอนนี้ไม่บอกว่าใช้อาหารเสริมยี่ห้ออะไร จะไม่พูดถ้าอยากรู้ว่ามาถามเองถ้าอยากหาย ถ้าอยากหายมาถามนะว่าทานอาหารเสริมยี่ห้ออะไร ถึงเดินได้ ป่วยเป็นโรคเส้นเลือดสมองตีบมาหนึ่งปีกว่าแล้ว ตอนนี้เดินแบบนี้ เดือนตุลาปีหกแปด เริ่มวางมาได้แล้ว เนี่ยเดินได้แล้วนะ ดีแล้ว ฝากลูกชายนะ ไอริน ไอรินดูคุณปู่ดิคุณปู่เดินได้ไอรินนะ ไอรินมา เดี๋ยวคุณปู่จะไปเยี่ยมไอรินถ้าถ้าไอรินมาเยี่ยมคุณปู่ คุณปู่ใช้ไอรินทอดไข่ให้กินนะ ทอดไข่ให้ปู่กินด้วยนะไอรินนะ คุณปู่กำลังหัดเดินแล้ว เดินไปโน่นรถเดินไปหารถเปิดส่วนตัว แม่จะว่านะ เนี่ยมองนี่เกี่ยว นี่ที่เกี่ยวเขาที่เกี่ยวเขา มาเมืองหน้าว่าที่เกี่ยวเขาเสร็จเลย พ่อเกี่ยวแล้ว เดินไป ปีหน้า กำลังหันนางนะครับ ผมกำลังหันยางพี่น้องเอ้ย พี่น้องที่หูจักความน้อม ลูกหลานที่หูจักพ่อใหญ่ร่อง ลูกหลานทั้งมายังเถิบหลายคนหนูว่า ตาล่องมาเป็นอย่างแล้วตาล่องขาดยาง ยางไหนไกลเลย อาหารเสริมยี่ห้ออะไร อยากรู้ว่าอ่ะ กินอาหารยี่ห้ออะไร มาบอกมาถามเลยน่าจะบอก จะบอกอาหารเสริมยี่ห้อดี ว่าทานแล้ว ของเขาดีจริงๆ ทานแล้วเดินได้จริงๆ แต่ต้องกายภาพบำบัดด้วยเด้อ ที่ไปนอนอยู่ซื่อพวกกายภาพบ่ได้ ต้องกายภาพยกแข้งยกขา ยกจริงๆเห็นไหม ยกขึ้นยกลง ไปเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ยกเนี่ย เนี่ยนี่แขนนี่ ปกติแขนนี่มันยกเต็มนี่ เนี่ยเนี่ย เนี่ยข้างนี้ข้างนี้ปกติ แต่ข้างนี้อ่อนแรงแต่จะยกได้นั่นแน่ยกเท่ากันเลยไหมเนี่ยข้างนี้ไม่ปิ่นข้างนี้อ่อนแรง แต่มันยกได้งอมือเนี่ยก็ปั้นได้เนี่ยก็ปั้นได้เนี่ยเท่ากัน เนี่ยเนี่ย ก็ปั้นได้ยกมาอย่างไรเนี่ยถ้ายกมา อ่ายกไป เนี่ยเนี่ย ยกยกยกแหวนยกไปยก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  ยกยกแบกต่อไปแบกต่อไป แบกต่อไป ย่างไป ย่างไปย่างไป อยากจะไปหลานสาว อยากไปหาหลานสาวไอรินอยู่จังหวัดสุรินทร์ หลานสาว อยู่อำเภอบัวเขต นี่รถส่วนตัวปะ เนี่ยรถประจำตำแหน่ง ซาเล้งเบี้ยนครับมาเมือง ซาเล้ง